ฮัลโหล สวัสดีค่ะ โอ๊ตตี้ เมลานี่ มณีรัตน์ศิริบูลนะคะ ห่างหายไปนานเนาะกับการอัดคลิปนู่นนี่นั่นนะคะ ให้ดูค่ะวันนี้ เราออกทำงานกันแต่เช้าตรู่เลยนะคะ วันนี้ก็มารอ standby ทำงานวนไปค่ะแต่เช้าเลยนะคะ ตอนนี้ก็ห้างยังไม่เปิดนะคะ วันนี้เราก็มีงานนะคะ เป็นงาน เปิดตัวการประชุมนะคะของร้านขายยานะคะ ก็ บริษัท Fastcare นะคะ Telepharmacy นะ แล้วเดี๋ยวไว้จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า จริงๆระบบเนี้ย เป็นระบบที่ดีมากเลยนะ เออ ตอบโจทย์โอตี้ในกรณีที่เราแบบว่าเราไม่อยากออกไปข้างนอก เราไม่ชอบออกแบบ ไปไหนถ้าวันไหนเราหยุดเราอยู่บ้านอะไรเงี้ยใช่ไหมเราเจ็บปวดปวดท้องปวดหัวหน่อยปวด <gasps> ปวดกระเพาะปวดใจเกี่ยวไหมปวดใจเกี่ยวไหมไม่รู้อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่อยากออกไปซื้อยาเองเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ระบบ Fastcare Telepharmacy ตัวนี้นะคะ ก็จะมาตอบโจทย์ก็คือปรึกษาเภสัชกรนะคะ โดยถูกต้องนะคะให้คำปรึกษาการออกยาที่ถูกตามหลักเลยนะคะ
Wow.
ตามกฎพรบเลยทุกอย่างเลยนะคะ แก้ปรึกษาเภสัชเภสัชจ่ายยา ส่งตรงถึงหน้าบ้านเลยนะจ๊ะ ไม่ต้องออกไปไหนเลยจ้า ว่าอะไรเดี๋ยวก็ค่อยมีอะไรก็จะค่อยมาอัปเดตกันนะคะ
สวัสดีครับ ผมยูโรยศวัฒน์นะครับ วันนี้ผมมี U Fiber มาแนะนำนะครับจาก เค ยู บี นะครับสำหรับ U Fiber Plus นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการเผาผลาญนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของการปรับสมดุลสำหรับลำไส้นะครับ บล็อกแป้งบล็อกไขมันนะครับ ถ้าสนใจไปสั่งได้ที่ แอท Fastcare นะครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ
สวัสดีครับเบนเองนะครับ วันนี้ เบนจะมาแนะนำคอลลาเจนที่ดีที่สุดของ เค ยู บี นะครับ นี่ B คอลลาเจนนะครับ ก็จะเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์นะครับ มีอนุภาคเล็กนะครับ ดูดซึมไวถึง แปดสิบ เท่าของคอลลาเจนทั่วไปเลยทีเดียวนะครับ โดยที่ ตอนนี้ B คอลลาเจนหรือว่าทั้ง เค ยู บี นะครับ มีขายที่ Fastcare แล้วนะครับ อย่าลืมแอดไลน์ไปที่ แอท Fastcare นะครับ ซึ่งในนั้นก็จะมีเภสัชกรคอยแนะนำด้วยนะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ทั้ง K ทั้ง U ทั้ง B แล้วก็ ที่สำคัญ B คอลลาเจนนะครับ